เดินมา ว่าไงเพื่อน อยู่อ่าว่าไงเพื่อน บินได้บินเลยนะถ้าบินไม่ได้เจอกัน
อื้อหือ
ผม
แล้ว
ใจ
แล้วพวกที่พูดทำจริงด้วย
ใช่แล้วเขาลงเขาลงมาเนี่ยผมคิด ผมแบบพูดแบบไม่อายเลย
เออ
ตอนผมบอกผบแดนเลยบอกว่าผบแดนครับผมอยู่แดนนี้ไม่ได้
เออเออ
เพื่อนก็บอกผมอยู่ไม่ได้อ่าเขาบอกมีเรื่องกับใคร
เออ
บ้านใต้ลงมาพูดอย่างเงี้ยเขาก็เรียกบ้านใต้มา
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ พี พี Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official นะกับช่วงชอบเล่าเรื่องในคุกนะฮะวันนี้นะครับผมได้เชิญพี่มีหรืออาจารย์มีเนี่ยมาเล่าเรื่องในคุกในยุคแรกๆที่แกอยู่ว่ามันลำบากแค่ไหนและมันมีอะไรบ้างขอสวัสดีอาจารย์มีนะฮะหรือพี่มีนะฮะ
ครับสวัสดีครับหลังครับ
เอ๊ะทำไมเขาถึงตั้งฉายาว่าอาจารย์มีแล้วผมก็เรียกติดปากว่าอาจารย์มีเนี่ยมันเพราะอะไร
ก็ด้วยเป็นที่เป็นเกศักดิ์หรืออาจารย์ศักดิ์สักลายให้กับคนในผู้ต้องขังในคุกคนก็เลยเรียกว่าอาจารย์ครับผม
อ๋อ ใช่เพราะผมเข้าไปเจอเนี่ยทุกคนก็เรียกอาจารย์มีแล้วผมก็เรียกอาจารย์มีจนมันออกมาข้างนอกเนี่ยยังติดปากเรียกอาจารย์มีอยู่เลย
ใช่ ก่อนที่จะเป็นอาจารย์มินนี่โซโหมาก
นะโซโหเลยนะ
<laughs> ใช่
อาจารย์มีเนี่ยผมขออนุญาตเรียกอาจารย์มีให้เราคุ้นเคยนะอาจารย์มีเนี่ยติดคุกครั้งแรกเนี่ยในยุคยุคยุคพศอะไรอ่ะ
ครับ ยุคแรกเลยสี่สิบครับผม
สี่สิบเลยนะ
ปีสี่สิบครับ
ที่ไหนครับ
สี่สิบนี่คือว่าเข้าพิเศษกรุงเทพครับเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วส่งมาเรือนจำวัยหนุ่มปทุมปีสี่หนึ่ง ส่งมาปีสี่หนึ่งมาคันเดียวกับเท่งใต้ครับผมย้ายมาพร้อมเท่งใต้ครับ
เท่งใต้ โอ้ยมาในยุคของบ้านใต้ที่กำลังตึง
ใช่ผมมานี่เสือใหญ่ลงซอยพอดี
ๆล่ะ
สิบสองราศีลงซอยพอดี
อุ้ยอยากอยากฟังอ่ะตอนนี้อาจารย์พออยู่จากพิเศษกรุงเทพเนี่ยอาจารย์ย้ายมาวัยหนุ่มเนี่ยเพราะอะไรเออเออ
อ่ะผมย้ายมาวัยหนุ่มก็คือว่าตัดสินเด็ดขาดแล้วแล้วมีล็อกย้ายมา
อ่า ครับ
พอมีล็อกย้ายมาปุ๊บ เราก็ถูกมาเป็นวัยหนุ่ม
อืม
แล้วซึ่งแบบว่า เราไม่เคยมีใครมาเยี่ยมเลย
อืม
เราอยู่ตามระบบทุกอย่างเลยไม่มีใครมีเยี่ยมล็อกย้ายเขามีเงินตัดล็อกตัดอะไรกัน
อืม อืม
เราก็มาตามล็อกเลย
อืม
มาลงวัยหนุ่มก่อนมาเขาบอกว่าวัยหนุ่มน่ากลัวนะวัยหนุ่มน่ากลัวที่ผมอยู่พิเศษผมก็ว่าน่ากลัวแล้วอยู่แดนแปดเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็ว่าน่ากลัวยังมีน่ากลัวกว่านี้อีกเหรอ
<laughs> เออพอมาถึงแล้วนั่งรถรถรถมาเนี่ยมาคันนี้มาทั้งหมดประมาณกี่กี่คน
เออ ผมก็มา ร้อยคนครับผมมาร้อยคน
ร้อยคน
ใช่พิเศษร้อยคน
พิเศษร้อยคนแล้วมากับเท่งใต้ด้วยก็คือตอนนั้นก็รู้จักกันไหม
มากับเท่งใต้ ก็คุยกันเพราะว่าเรามาด้วยกันเรารู้จักกันเราคุยกันเท่งใต้นี่ตัวเกี้ยงๆเลยนะไม่ได้สักอะไรเลยที่มา
อืม อืม ครับ อ่า
เราก็คุยกันแล้วพอมาลงแดนหนึ่งเชื่อไหมพอลงสนามฝึกเนี่ยเมื่อก่อนปังงบเป็นคนฝึก
อืม
ปังงบ
ครับ
ยังโหดนะปังงบนี่โหดมากในการฝึกมาถึงก็บอกว่าพวกมึงทำตัวดีๆนะ หมูตายนี่มีค่ากว่ามึงนะ
โอ้โห
สอบสวนยาวแต่ถ้ามึงตายนี่แหกหัก
เออ
อ่าเราก็ฟังเอ้ยมันอยู่กันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เออแล้วค้นตัวค้นอะไรเราเข้าไปแล้วมันกันดารพื้นมันเป็นดินอ่ะลานฟงลานฝึกไม่ว่าอะไรมันเป็นดินมันยังไม่เป็นปูนอ่ะ
อืม
อ่ามันอยู่กันแบบนั้น
โอ้อยู่ยุคนั้นเลย
ใช่ผมก็ไปลงแดนหนึ่ง พอไปลงแดนหนึ่งที่เนี้ยเราไปเย็นแล้วอ่ะก็เอาผมไปตกห้องยี่สิบสี่
ครับ
ห้องมะเดี่ยวสิบสองราศีตอนนั้นยังไม่เป็นสิบสองราศีไปตกห้องมะเดี่ยว
อ่า อ่า
คู่คดีเสือใหญ่
อ่า
เท่งใต้ก็ไปตกอีกห้องหนึ่ง
อืม
แล้วคนใหม่ฝึกหนึ่งเดือนต้องออกไปฝึกสนามใหญ่เลย
อืม
ฝึกหนึ่งเดือนพอผมเข้าห้องไปปุ๊บเขาบอกอ่ะมีกฎของห้องนะ
อืม
เราเข้าไปสามคน
ครับ
ผมยังไม่มีรู้เลยว่าผมอยู่กับใครอะไรยังไง
อืมอืม
เพราะเราไปเนี่ยมองไม่เห็นภาคกลางเลย
อืมอืม
พอเข้าไปในห้องเขาก็บอกว่ามันมีกฎของห้องนะ
อืม
คนใหม่ร้องเพลงคนละหนึ่งเพลง มันเป็นการพาอายที่หยามเกียรติมาก หยาบคาย
ร้องเพลงคนละหนึ่งเพลงใครสั่งวะเนี่ย
ใช่
เออ
อ่าเป็นกฎของหน้าห้องเขาบอกร้องเพลงคนละสามเพลง
เออ
ร้องไม่ได้เต้นผมบอกผมร้องไม่เป็น
อื้อหือปฏิเสธเลย
ผมไม่ยอมเสียใช่ผม
ร้องไม่ได้แล้วอาจารย์ทำอะไร
ใช่โอ้โหไม่ยอมเสียจะทำอะไรผมได้ถ้าผมร้องผมร้องไม่ได้อ่ะ
อ่าอ่า
อาจจะทำอะไรผมมาผมคิดใช่ไหมอ่าร้องไม่ได้ก็ต้องให้ผมนั่งใช่ไหมอ่าเขาบอกร้องไม่ได้เต้นเต้นก็เต้นเดี๋ยวเต้นเบาๆอ่าเต้นเบาๆจบไหมจบอ่า
อ่า อ่า เออ เออ
ทีนี้คนแรกแม่งเปิดฟอร์มาเลย Why not seven ทิ้งรักลงแม่น้ำ เออ
เออ
อ่าแล้วคนคนที่สองก็บอกว่าร้องไม่ได้เต้นเหมือนกันอ่าพอคนแรกร้องเสร็จคนแรกนั่งเหลือผมสองคนละเต้นเนี่ยเขาบอกว่า
เออ อ่า
คนใหม่มึงดูนะ มีทั้งดนตรี มีทั้งจังหวะเคาะพื้นมันจะเป็นไม้ไม้ปาเก้
ปาเก้ไม่ปาเก้สมัยก่อน
กว้างประมาณห้านิ้วแล้วยาวสุดห้องจะเป็นปาเก้ยาวเลย
เออ
เขาเคาะพื้นและเดี๋ยวเขามีดนตรี เต้นให้เข้าจนจังหวะดนตรีและเต้นให้จบหลังจังหวะแม่งพาอายอย่างพาอายอย่างใหญ่หลวงอ่ะ มันบอกฟังก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอเขาขึ้นแล้วเต้นตามนะฟังให้จบก่อนจังหวะหนึ่งจะได้ไม่คล่อมจังหวะแล้วเต้นให้เข้าจังหวะด้วยนะไม่งั้นเต้นใหม่
เออ
เขาก็จะมีตัวฮาตัวโจ๊กอยู่ในห้องอ่ะ
อืม
ที่แบบว่าเอามาไว้รับคนใหม่อ่ะ
อ่าใช่
อ่ามาถึงมันเคาะพื้นเลยแทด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 แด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 
<laughs>
แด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 แล้วสองรอบ
เออ
ผมยกมือผมร้องเพลง
<laughs> เปลี่ยนเลยอะจากเต้นจากเต้นร้องได้เลย
เปลี่ยนเลย ใช่ ผมขอร้องเพลง อ่าวันนั้นพงศิษฐ์คัมภีร์ช่วยชีวิตผมให้พ้นจากความอัปยศอับอายบัดสีนี้ไปได้
เออ เออเพราะถ้าเกิดในคุกเนี่ยคือมันพาเราอายเข้ามามันรับน้องใหม่เขาเรียกว่ารับน้องไม่เต้นไม่ร้องเพลงมันแกล้งเราอ่ะเออ
ใช่ ใช่ อ่า แล้วผมเชื่อนะก็คือว่าเข้าไปเนี่ย มันเข้าไปมันเป็นขาใหญ่วันนั้นเลยไม่ได้
เออ
มันต้องผ่านระบบพวกนี้
เออ
ขึ้นอยู่แต่ว่าใครจะออกมาตีแผ่ว่าชีวิตใครผ่านมาสนุกแบบไหนเจอแบบไหนแต่ความลำบากมันมีแน่นอนครับผม
เออ เออ อืมอ้าวพออาจารย์ผ่านในการเต้นร้องรำทำเพลงแล้วอยู่เขาอะตอนนี้มันมีบ้านยานนาวาไหมเนี่ยเออ
ไม่มีครับผมไม่มีผมอยู่ในนั้นปุ๊บเขาก็บอกว่าคนใหม่เนี่ย ต้องถูห้องกวาดห้อง
อืม
จนกว่าจะมีคนใหม่มาเราถึงจะหลุดจากตรงนี้ แต่ถ้าไม่มีคนใหม่มาและไม่อยากกวาดห้องถูห้อง
อืม
ให้จ้างสบู่ไลบอยหนึ่งก้อนห้าบาทหรือโกแก่หนึ่งห่อหรือมาม่าหนึ่งห่ออะไรก็ได้ห้าบาท
อืม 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 อืม
ให้จ้างมันเป็นสัมปทานของห้อง
อ่า
อ่าแล้วทีเนี้ยผมก็บอกเลยว่าผมไม่มีญาติ
เออ
ผมนวลชวีอยู่แล้ว
<laughs> นวลชวี
ใช่แล้วผมลอยไกลด้วย
เออ เออ
ผมก็บอกว่าผมไม่มีญาติไม่มีญาติมึงต้องมีเพื่อน
เออ
ผมไม่รู้จักใครเดี๋ยวอยู่ไปก็รู้จัก
อืม อืม
อ่าพอจบจากตรงนั้นปุ๊บ ผมก็เอาละผมจะอยู่ยังไงผมนอนเกือบท้ายบล็อกเลยนะ
อืม
แบบว่าเกือบบาหลีเลยอ่ะเออ
เอออืม
เกือบบาหลีเลยก็มี เป็นพ่อบ้านชนตอนนั้นชนกับอีสานเกิด
ครับ อ่าคือบ้านตอนคือวัยหนุ่มยุคนั้นน่ะเป็นเป็นภาคเลย
ครับ ใช่
อีสานเนี่ยตึง
แล้วก็ชน
ชลบุรีก็ตึงภาคตะวันออกอืม
ใช่ ตอนนั้นน่ะยุคนั้นน่ะคำว่าเสี่ยวพูดไม่ได้นะถ้าใครพูดเสี่ยวนี่หน้าพังเลยนะ
อืม อ่ายุคของเขา
ยุคนั้นเขาเป็นแดนสมุไร เป็นยุคของเสือใหญ่มะเดี่ยวเล็กเอสเคปู่นบโกถั่วและอ่า
อืม อืม อันนี้คือสายอีสานใช่ไหม
ออกโกโกถั่วนี่ชนแต่อีสานนี่ก็คือชุดมะเดี่ยวเล็กเอสเคแต่มะเดี่ยวนี่จิโกเป็นคนนิสัยดี
เอาชนชนชน อ่า อ่าครับ เอออ่า สมัยก่อนพวกนี้ผมว่านักเลงพวกนี้เขาจิโก้จริงเขาเออเขาไม่ไม่ใช่เกเรเหมือนละลานคน
จิโกจิโก ครับ ครับแล้วผมเข้าไปเนี่ยผมดันไปเจอตัวปั่น ตัวจี๊ดตัวนี้ตัวจี๊ดอ่าแล้วอยู่บ้านใหญ่ด้วยไงอ่า
เออ
แต่ทีนี้ปุ๊บมีเด็กชลบุรีก็เป็นพ่อบ้านอยู่พ่อบ้านหนึ่งก็บอกว่าอ่าอย่าอยู่กับผม
ครับ อืม
อ่าผมก็อยู่ เพื่อนผมก็อยู่พอผมอยู่ปุ๊บลงมาปุ๊บผมออกไปฝึกเพราะผมกลับเข้ามาผมก็หิว
อืม
มันไม่มีอะไรให้เรากินเลยอ่ะ
อืม
มันไม่เตรียมอะไรเลยกาแฟเราก็ต้องไปวิ่งหากินเองเนี่ยเราก็มานั่งคุยกับเท่งอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันอยู่ลำบากว่ะ แล้วพ่อบ้านเราก็คือว่าไม่สนใจอะไรเลยนะตอนนั้นนะ
อืม
เหมือนอย่างว่าเราไม่มีญาติด้วยไง
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้ถูก take care พอขึ้นห้องมาปุ๊บไอ้คนนี้ก็มาถามว่าอยู่บ้านใครอ่ะบอกว่าอยู่บ้านนี้แม่งไม่เฟี้ยวเออ
เออปั่นเราอีก
เออแม่งโคตรสมัยแห่ <laughs>
<laughs> เออ
ประมาณนี้ผมก็คิดเอาไงดีวะ แล้วก็มีบ้านชนอีกทีนี้ล้นแวร์เลย
อืม เออเออ
มาอยู่กับผมดีกว่าอะไรเงี้ย
เอาบ้านชนก็คือมันมีหลักคือสายชนแต่ว่ามีมีหลายบ้านมีหลายกลุ่มมีหลายกลุ่มแต่อาจารย์มีไปตกอยู่กลุ่มคนเนี้ยอ่าที่มันไม่ค่อยได้
มีหลายบ้าน ใช่ใช่ใช่
take care เราไม่สนใจเราคือแม่งมองเราโบคือเราไม่มีญาติ
ใช่
<laughs> เรื่องของเรื่อง
ใช่ ไม่ take care ไม่ว่าแม่งเล่นสร้อยข้อมือผมไปด้วยผมมีสร้อยข้อมือเงินมาเส้นหนึ่งยัด
เออ
ยาสีฟันมาเอาไปใส่เดินหรูหราเลย
เออ โอ้ เอาไปอีก
ใช่เอาไปอีก
เออเออ
แล้วทีเนี้ย ผมก็ต้องใช้ความกล้าเพราะว่าผมเป็นคนใหม่
อืม
อ่าแล้วผมถูห้องแม่งก็ไม่ช่วย
เออ
มันไม่ตัดยอดให้ผมด้วยนะ
เออ
อ่าผมก็ถูห้องไปอะไรผมพูดไม่อายก็เพราะผมเข้ามาผมก็ทำตามกฎเขา
อืม
เพื่อให้อยู่ได้แล้วอยู่ลำบากไม่ว่าจะพ่อบ้านจิโกสมุไรเข้าโรงเลี้ยงหมดไขควงก็เข้าตาม
อืม อืม อืม
แล้วเขาจะเข้าเป็นบ้านนะ พอบ้านเดินลูกบ้านเดินเขาจะเข้าเป็นบ้านเป็นบ้านเราจะเข้าไปสลับกับเขาไม่ได้นะ
อ่าระบบของเขาเลย
ผิดอ่าผิดช็อตนะบางทีเขามีของเยี่ยมญาติเนี่ยเขาจะเอาของเยี่ยมญาติได้เขาจะเอาแกงแกะเป็นจุดเป็นจุดเราจะไปนั่งโผล่อย่างนั้นไม่ได้
เออเออเออ
มันจะบ้านใครบ้านมันเลยเข้าอย่างนั้นอ่ะอ่า
ใช่เพราะว่าแกงเขาสั่งมาจำกัดก็คือสามคนสามคนถุงนะสี่คนถุงเออเออ
อ่าใช่เราจะไปโผล่ตรงนั้นไม่ได้
เออ
ไม่ใช่ที่ของเรา
เออ
อ่า ผมก็ตัดใจคุยกับเพื่อน เฮ้ยไปขอแม่งย้ายบ้านดีกว่ามึงเพื่อนบอกไหวเหรอแม่งโดนเก็บยอดนะ
อืม
บนห้องแม่งบอกว่าอย่างน้อยมีเตะหน้าอย่างน้อยมีหลับอ๋อใช่
คือสมัยก่อนเนี่ยก็ยุคผมเหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิดขอออกจากบ้านเนี่ย โดน
ใช่ก็คือว่า แล้วผมก็ไปถามไอ้ตัวปาโนถ้าเกิดว่าเฮ้ยผมย้ายบ้านออกมาเนี่ยมันจะมีอะไร ก็น่าจะหลับอ่ะ <laughs> โอ้
หลับหนึ่ง
ใช่ก็น่าจะหลับนึง
เออแต่เมื่อก่อนมันดุจริง
ก็บอกน่าจะหลับนึง
เออ
ทางที่ดีย้ายห้องด้วยนะ ย้ายห้องด้วยนะ ถ้าหลับแล้วย้ายห้องด้วยนะ ถ้าอยู่ในนี้เดี๋ยวหลับอีก
เออ
เออผมก็คิดเอาไงเดี๋ยวผมก็ไปคุยกับไอ้ที่มันล้นแวร์อ่ะ
อืม
อ่าคนนี้แบบว่าเป็นครูของผมเลยเป็นครูของผมเลยว่าการเป็นอยู่นี่เขาอยู่กันได้ยังไง
เออ คนคนนี้ดีใช่ไหม
ใช่
จำชื่อเขาได้ไหม
สุรสเลขสารครับ
นี่ไงเออมันเออ
นาเกลือสุรสเลขสารครับ
เด็กชลบุรีนาเกลือนะชื่อพี่สุรส
เลขสารน้ำพุชื่อเล่นชื่อน้ำพุครับผม
เลสารเออ ฉายาเขาเนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าเขาได้เออคนหนึ่งที่แบบได้ช่วยเหลืออาจารย์มีนไว้
ใช่ ใช่ เป็นคนที่แบบว่าไปจิกผมขึ้นมาจากโคลนตมเลย
เออ เออเออเออ
คนนี้เออเด็กชลบุรีผมก็คุยบอกว่าผมออกมาเขาบอกว่า
โอ้
อ่าเดี๋ยวบังให้
อืม
ถ้ายังไงอย่าว่ากัน
อืม
ถ้าเกิดไม่ยอมยังไงอย่าว่ากัน ผมบอกถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่เขาบอกอืมมันเป็นระบบคุกเดี๋ยวดูก็เหมือนอย่างเราไปแย่งคนใหม่เขาอะ
เออ เออเออ
ก็พูดกับเราตรงๆแต่มึงอยู่ไม่ต้องอะไรนะอยู่แบบเพื่อนอย่าอยู่แบบพี่อยู่แบบน้องมีอะไรไม่ทิ้งกัน
อืม
เวลาสุขต้องสุขด้วยกันเวลากินมึงช่วยกันกินเวลาทุกข์มึงช่วยกันทุกข์
อืม อืม เออเออ
เออผมเอ้ยพี่คนนี้มันเฟี้ยวอะคำพูดมันได้อะเออ
เอ <laughs> อเออเออ
ได้ใจอะ
เออ
ก็เลยไปคุย แล้วไอ้นี่ step เขาว่าเฮ้ยอะไรวะอ่าประมาณนี้นะเฮ้ยอะไรวะบอกว่าเอ้ยคนใหม่มันคับใจอะจะมาขอออกมาอยู่ด้วยทีนี้มันบอกว่า
อ่า อ่าอ่า อืม
คนไหนอะบอกที่มาใหม่สองคนเลยเอาสองคนเลยเหรอบอกเอาสองคนเลยเออเห็นกับแกนะก็คือว่า
อืม
เขาชนกับชนเขาคุยกันรู้เรื่อง
อ่าเอารู้เรื่องบ้านบ้านเดียวกันสายเดียวกัน
ใช่ มันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ผมจะไปอยู่ด้วยไม่ใช่ชลบุรีนะ
อืม อืมเรื่องได้เรื่องอ่ะ
อันนั้นได้เรื่องครับ
<laughs> เออเออ
อ่าผมก็มาอยู่กับน้ำพุเนี่ย ก็การเป็นอยู่นี่ก็ผมแบบว่า น้ำก็อยู่ลำบาก
อืม
กินก็อยู่ลำบากแล้วเข้าโรงเรียนก็คือว่ามันกินไม่ได้อะ
อืม
หลังเข้าใจว่าคำว่ามันกินไม่ได้เราเข้าไปเงี้ย
มันกินไม่ได้ขอสักนิดนึง สัญญาณออกมาสิทำไมมันถึงกินไม่ได้
ถ้าเกิดว่าเป็นแกงมะเขือ
อืม
มะเขือเราหยิบก้านขึ้นมาเป็นลูกได้อะ
โอ้โหคือมึงไม่ไม่ปรับมึงใส่มาทั้ง
ใช่แล้วก็คือว่าไก่เนี่ยมันไม่ใช่ไก่สีขาวๆอย่างที่เราเห็น
อืม
มันเหลืองแล้วหนังมันม้วนกันจนแบบว่า
อืม
เราดึงจะออกไหม
เออเออ
จะแยกมันออกได้หรือเปล่า
เออเออ
เออมันกินไม่ได้มันต้องกินได้กับน้ำแกงและข้าวเนี่ยเคี้ยวๆไปกึกกึกทุกวันนี้ฟันผมบิ่นนะ
อืม อืมอืม
ยุคข้าวแดงนี่ฟันบิ่นทุกคนผมเชื่อได้ก็คือว่าต้องกินด้วยต้องระวังด้วยแล้วต้องทำเวลาด้วย
เออใช่ อืม
แต่ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยมีข้าวต้มปลาเค็มเนี่ย โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่าหิตตะมอยมากับปลาเค็มเลย
อืม
มันจะมีแค่หัวกับหางแล้วก็เป็นน้ำข้นๆเหมือนปลาเละเทะเป็นน้ำเงี้ย
อืม เออ
พอกินเข้าไปมันจะคันก็คือขึ้นหิดขึ้นอะไร
เออ อืม
คือว่าแบบว่าเราก็รู้ว่าการที่เราเข้ามาอย่างเงี้ยคือว่าถ้าอยู่สบายคงไม่ใช่คุก
อืมอืม
มันก็ต้องอยู่ลำบากแต่ทีเนี้ยการกินการอยู่ มันแย่จริงๆอ่ะ
พอมันแย่มากมันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดสภาวะดิ้นรน
ใช่
อื
แต่ทีเนี้ยผมบอกเลยนะว่าวัยหนุ่มยุคที่ผมอยู่เนี่ย การรับจ้างช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
ไม่มีใครรับจ้างมีแต่คนลำบาก
เพราะว่ามีขอโทษนะภาษา แม่งผีทั้งนั้น <laughs> แม่งเมอ
ใช่ผีทั้งนั้นผีทั้งนั้นใช่ แล้วผมไปอยู่เนี่ยก็พ่อบ้านผมเนี่ยก็คือว่าเขาดีถ้าเกิดว่า ในบ้านเนี่ยในบ้านที่อยู่เนี่ยมีเงินเข้ามาห้าร้อย
อืม
เขาให้ใช้ส่วนตัวสองร้อย
อืม
สามร้อยไปกองกลางเข้าบ้านแต่บ้านอื่นนี่มีเท่าไหร่เขาใช้หมดแล้วเอาไปเมานะ
อืม
ในบ้านนี่โหนเข้าโรงเลี้ยงอย่างเดียวโหนศาสตร์ยาวเลยแต่อันเนี้ยคือว่าเขาเป็นระบบไง
อืม อืม
มันเป็นครูของผมเลย
อืมอืม
ผมคิดเอออย่างนี้ดีอย่างนี้ดีและส่วนคนไม่มีญาติก็คือว่ามาขอได้มาอะไรได้อ่ะผมมาเจอพ่อบ้านคนเนี้ย
อืม อืม
แต่เสียดายเขาอยู่ไม่นานเขาอยู่ใกล้ปล่อย
อ๋อเขาอยู่ได้แป๊บหนึ่งเขาก็จากไปคือจากไปตรงนี้คือหมายว่าปล่อยตัวไปเป็นผู้บริสุทธิ์ออกไป
ใช่แต่ ใช่แต่ก่อนตอนที่เขาอยู่ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยเขาก็มีปัญหากับชุดมาเดี่ยวชุดอะไรคือว่าเขาเคยยืนหวดกันมาก่อน
อืม อ่าอ่า
ก็เลยมีคนเกรงใจหน่อย
อ่า
วันปล่อยเขาก็ อลังการอยู่
อ่าอ่า
เพื่อนฝูงก็เฮฮาก็คือว่าตั้งแต่นั้นผมไม่เคยเจอพอเขาปล่อยนี่นี่เป็นหน้าที่ของเราละ
ครับ อ่า
แล้วทีเนี้ย ที่ผมเกริ่นไว้ว่าผมมาชุดเดียวกับเท่งใต้
อ่า
เท่งใต้ก็ลงมาหาผมบอกว่าเพื่อน แดนนี้เขาไม่ชอบคนใต้เลย
อื
เขาไม่ชอบคนใต้เลยผมคงอยู่ไม่ได้
ม ตอนนั้นเท่งเนี่ยอยู่กี่คนมากี่คนชุดคนใต้เนี่ย
มีเท่งคนเดียวที่หลุดเข้ามา
หลุดเข้ามาในแดนเป็นเพื่ออาจารย์มินเข้ามาในแดนนั้นน่ะ
ใช่มี
แล้วเขาโดนบีบแน่เลยบีบ
เขาบอกว่า เขาอยู่ไม่ได้แดนนี้ไม่ชอบคนใต้เลยเดี๋ยวเขาจะสมัครไปเรียน
อืม
จะไปแดนสี่แล้วเขาจะหาจังหวะไปแดนสี่ ผมก็อยู่ของผมผมไปเท่งเยี่ยมญาติเนี่ยเท่งยังเอาสตอมาฝากผมเลยนะ
อืม
สตอนี่ safe มากเมื่อก่อนเนี่ยของกินเนี่ยแกงเกิงเข้าได้หมดนะ
เอาส่งพัสดุ
ส่งพัสดุมาแล้วเขาจะกรีดเฉพาะเหลือแค่ฝักสตอมาจริงๆเลยแต่คือว่าแกงไม่มีเบิก
อ๋อ อืม
ขนมไม่มีมีแค่มาม่าเฮลูบอยกาแฟ ข้าวเหนียวถั่วดำปลากิมอะไรพวกเนี้ย
อืม
แค่นั้นที่เรามีได้กินเออ
อืม
แล้วก็มันจะมีกาแฟโก้นะเมื่อก่อนก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโบก
ครับ อ่าอ่าอ่า
มันจะเอาโก้โบกหัวกันนะตีกัน
อืมอืม เสร็จแล้วพอเท่งพี่เท่งเนี่ยมาคุยกับอาจารย์มีเนี่ยแล้วเขาไปเรียนแดนสี่
ไปเรียนแดนสี่
ต่างคนต่างแยกย้ายกัน
ต่างคนต่างแยกย้ายแล้วทีเนี้ยผมก็อยู่แล้วก็มีแจ็คบ้า
อืม
เดชาธารีกิจย้ายมา
ครับอืม
แต่ทีเนี้ยพอแจ็คบ้าย้ายมาเนี่ยแจ็คบ้าก็สารเด็กก็เขาว่าแรงอยู่นะ
อืม
เคยไล่ฟันมาเดี่ยวอยู่มาเดี่ยวสิบสองราศีเนี่ย
อืมอืม ครับ
อ่ามาเดี่ยวก็เรียกไปคุย
อืม
ว่าเรื่องศาลเด็กจบศาลเด็กมาวัยหนุ่มเราคือเพื่อนเริ่มต้นกันใหม่
อืม อืม
อ่า แจ็คบ้าก็อ่าโอเคแล้วไม่ต้องเล่าให้ฟังว่าเคยมีเรื่องกันจะได้ไม่ต้องมีใครมาตามเรื่องไม่ต้องมีใครมา
อืม
ในบ้านจะได้ไม่ต้องหมองใจกันไง
ครับ อ่า
แจ็คบ้าก็อยู่กับผมอยู่กับผมทีนี้เราก็อยู่กันเองทีเนี้ยอาจารย์จิปทุมเนี่ย
อืม
ก็คอย support ผมอยู่ข้างหลังเพราะว่าพ่อบ้านเก่าผมจะเป็นเพื่อนสนิทกับเขา
ครับ ครับ
แต่เขาดึงผมไปอยู่ผมก็ไม่อยู่
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยแดนมันบีบ การกินก็ลำบาก การอยู่ก็ลำบาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการเข้าห้องน้ำ เข้าใจว่าแบบว่า น้ำมันไม่ไหลอะแต่คนเรามันต้องถ่ายอะ
อ่า อ่า
มันอยู่ลำบากมากอะ
เออเออเออเสร็จแล้วตอนเนี้ยอาจารย์พออยู่เนี่ยลำบากขนาดเนี้ยแล้วอาจารย์ได้ย้ายไปแดนไหนไหมเนี่ยมี
ย้ายย้ายแดนสองครับผม
อ่า ย้ายยังไงเพราะอะไรถึงได้ย้ายไป
ก็ผมมีความผิดทะเลาะวิวาทเรื่องแบบว่าในบ้านตอนนั้นอยู่กันยศยศโลหะก็อยู่กับผมนะก็อยู่อยู่
อืม ครับครับ ครับ
พออยู่ก็มีแบบว่าในบ้านที่แบบว่าเสื่องเสื่องหน่อยตึมหน่อยในนั้นตึมไม่ได้ต้องผิวต้องดึงตังตื่นตัวตลอดอ่ะ
อ่าเออ
เขาเอามันไปค้ำเงินกู้ค้ำเจ้าหนุนเจ้านี้กู้
อืม
แล้วไม่มีจ่ายมันก็เดือดร้อนทีนี้เขาก็บีบมาที่บ้านผม
โอ้โห อ่า
ก็เลยมีปัญหากดไอ้ตัวนี้ซะ
อ่า
ปรากฏตัวนี้ผมก็ขึ้นซอย
อืม
ผมขึ้นซอยพอผมขึ้นซอยปุ๊บ ทีเนี้ย พอขึ้นซอยเนี่ยความลำบากมันอยู่ละ
อืม
พอหน้าหนาวเนี่ยมันเปิดพัดลม
อืม
มันเปิดพัดลมแล้วยึดผ้าห่มให้เหลือผืนเดียว
โอ้โห
พอหน้าร้อนมันปิดน้ำมันปิดพัดลม
โอ้โห อืม
การเป็นอยู่ แล้วก็นายฮิปเพียบเข้ามาขอเก็บค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ย
อืม
ให้เราที่นอนปูกลางห้องเลยขึ้นนอนคนละขึ้นนอนเลยทีละคนเลย
อืม
เก็บด้วยกอง
อืมตีคนละกี่ที
โอ้โหสามทียังหอนอะ
โอ้ยแบบคือบนซอยเนี่ยก็คือตามเก็บยอด
ใช่
คือเอาให้เข็ดอะ
อืม
เอาให้เข็ดทุกอย่างถ้าคือคุณขึ้นซอยแล้วคุณต้องรับสภาพให้ได้ประมาณนี้แล้วตอนนี้อาจารย์ก็ถูกส่งไปแดนแดนสองหรือยัง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่บนซอยมันมีเหตุมันมีเหตุอยู่
อืม อ่า อืม
เขาอยู่บนซอยเนี่ย ทีเนี้ยผมก็คิดว่าผมไม่ได้ตวนตีคนแรก
อืม
มันหอนกันไงโอ้ยโอ้ยผมคิดผมเนี่ยจะไม่หอน
<laughs> เออเออ
อ่ากูต้องทนได้กูต้องไม่หอนอายเพราะในซอยไม่ได้มีแค่ผมมีเมาทินเนอร์อาละวาดด้วย
เออ เออเออเออ
มีจิโกมีอะไรแล้วเราก็เริ่มเริ่มแบบว่าเริ่ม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 ไอ้นี่ฉายละ
เออเออ เออเออ
พอมาถึงคิวเรา หอนตั้งแต่ดอกแรกเลยมันเป็นอะไรที่แบบเกินความอดทนของคนอ่ะ
เออเออ
เออ แล้วทีเนี้ยมันมีหน้าอ่อนขึ้นมาคนนึง
อืม
มีหน้าอ่อนขึ้นมาคนนึงมันเมาทินเนอร์เหมือนกันเหมือนอย่างพี่มันก็ขาใหญ่
อืม อืม
พูดง่ายๆว่าในแดนนั้นก็ แดนหนึ่งตอนนั้นเต็งเลยพี่เขาเนี่ยเต็งเลยน้องน้องเขาเมาทินเนอร์แล้วเกมขึ้นมาคนเดียว
อืม อืม
แล้วอ่อนกิ๊กเลย
อืม
ผู้ดีผมชอบ
อืม
ไปจีบจีบจีบแต่เรายังไม่รู้นะว่ามันคือใคร
อ่าอ่า
อ่ารู้แค่ว่าเมาทินเนอร์ขึ้นมาไปจีบ
อืม
แล้วไปได้เขา
อืม
แล้วคู่คดีคนไปได้
อืม
ทีนี้เราก็เรียกมาถามว่ามึงเด็กบ้านใครบอกว่าอ๋อผมอยู่บ้านเนี่ยพอบอกชื่อมาเท่านั้นใช่ไหม ขนหัวผมลุกนี่ตั้งแต่ปลายเท้าเลย
อุ้ย
อยู่ยากแล้ว
<laughs>
เพื่อนผมก็บอกอยู่ยากแล้ว
เออ ไม่ถามก่อนเลยนะ
เออแล้วหวดไปแล้วอะ
เออเออ
แล้วทีนี้พอเอางั้นเอาไงอะมันมีเมาทินเนอร์อาละวาดนี่
อืม อืม
เอาเด็กเนี้ย <laughs> ผมไปได้ทั้งซอยเลย
อืม
กดเด็กคนเนี้ยเออมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าไม่ไปมึงก็ล่างแห่ไปด้วย
เออ เออเออมันเป็นระบบของมัน
เออมึงรู้เห็นกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราไม่รู้ว่ามันเป็นน้องของเขาอยู่คนนี้ใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยผมก็เรียกเด็กคนนี้มาบอกว่า เออมึงจะน้องใครกูไม่รู้หรอกใช่ป่ะ เดี๋ยวลงไปค่อยว่ากันพี่ผมขออะไรพี่อย่างได้ไหมเรียกใช่ไหม
อืม
ถ้าลงซอยไปแล้วพี่อย่าบอกเรื่องบนนี้กับใครเลยได้ไหม
อืมอืม
ขอปิดเป็นความลับโอ้เข้าทาง
อืม เออเออรอดไปเลยใช่ไหม
เออเข้าทางแล้วผมก็ลงซอย
เออ
พอลงซอยมาก็ถูกย้ายไปแดนสองเลย
อืม
ไปแดนสองตอนนั้นก็จะเป็น
งานเข้าเลยตอนนี้
ใช่ไปแดนสองตอนนั้นจะเป็นยุคของ อ่าชุดพวกแบบว่าหลวงเอียดหลวงดุกหลวงชาติอ่าโก้ยกำนันติ๊กอะไรอย่างเงี้ยทางบ้านใต้บ้านใต้ขึ้นอยู่
อืม ครับเลยตอนนั้นสอง
ใช่ครับเลยผมย้ายไปสามคนนะ อีกคนหนึ่งไม่ได้ย้าย
อืม
ไม่ได้ย้ายนี่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยตกชะตากรรมไหน
เดี๋ยวใช่ไหมฮะเพราะไม่รู้แล้วเราต้องเอาตัวเองแล้วล่ะฉันไปสอนฉันก็แย่เหมือนกันแล้ว
ใช่ ใช่แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าผมคิดว่าเนี่ย ยังไงผมก็อยู่ได้
คิดอย่างนั้น
ใช่ยังไง
ตอนเดินเข้าแดนสองคิดว่ายังไงก็อยู่แต่รู้ข่าวไหมว่าแดนสองเนี่ยของบ้านใต้เขานะ
รู้อยู่ว่าถ้าแดน
ตัวท็อปเขาอยู่นี่หมดเลยนะ
ถ้าแดนหนึ่งเนี่ยย้ายไปแดนสองเนี่ยส่วนมากโดนเก็บหมด
เก็บหมดจนไปอยู่ที่อื่น
ใช่เก็บหมดใช่แต่ผมถือว่าผมไม่ได้ตีกับบ้านใต้
อ่าคิดแบบนั้น
อ่าผมไม่ได้ตีกับบ้านใต้ที่ผมตีที่ผมบิดมาผมก็ไม่ได้ตีกับบ้านใต้
อ่า อ่าเราไม่ใช่โจทย์กัน
อ่าเราไม่ใช่โจทย์กันอ่าอ่าแล้วผมก็เข้าไปเลยสามคน
อ่าคิดอย่างนั้น อืม
พอประตูแดนเข้าไปปุ๊บผมยังยังไม่ทันขึ้นบันไดขึ้นจะไปไปหน้าตอนนั้นจะเป็นคอกจะไม่มีห้องผบแดนอ่ะจะเป็นแค่ไม้ตีระแนงกั้นเป็นคอก
อืม อ่า อ่า อ่าเป็นหน้าฝ่ายที่เจ้าที่ชอบนั่งอยู่
ใช่ ใช่ปุ๊บทีนี้บันไดอ่ะมันจะมีบ้านใต้ลงมาบ้านใต้ลงมาลงมา
อืม
แล้วมันลงมาเยอะ
เริ่มสงสัย
อ่ามันลงมาเยอะแล้วทีนี้บ้านใต้เขาขึ้นไปลงมาสลับขึ้นไปลงมาปุ๊บ ทีนี้ผมก็มอง เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนผมบอกแจ็คอยู่ไม่ได้แจ็คบอกมินอยู่ไม่ได้นะ
<laughs> อาการนี้รู้แล้วรู้แล้วไม่ใช่ลงมาต้อนรับแล้ว
ใช่ ใช่อยู่ไม่ได้นะอ่าแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งไว้ผมลองทรงซึ่งแบบว่า นักโทษที่จะไว้ผมลงผมลองทรงได้เนี่ย ต้องมีซีต้องมีระดับ
อืมต้องมีก็ต้องระดับบิ๊กบิ๊กอ่ะอ่า
อ่า เดินมา ว่าไงเพื่อน อยู่อ่าว่าไงเพื่อน บินได้บินเลยนะถ้าบินไม่ได้เจอกัน
อื้อหือ
ผม
แล้วพวกแล้วพวกที่พูดทำจริงด้วย
ใจ ใช่แล้วเขาลงเขาลงมาเนี่ยผมคิด ผมแบบพูดแบบไม่อายเลย
เออ
ตอนผมบอกผบแดนเลยบอกว่า ผบแดนครับผมอยู่แดนนี้ไม่ได้
เออ
เพื่อนก็บอกผมอยู่ไม่ได้อ่าเขาบอกมีเรื่องกับใคร
เออ
บ้านใต้ลงมาพูดอย่างเงี้ยเขาก็เรียกบ้านใต้มา
อืม
บ้านใต้ก็หันมาอะไรเนี่ยพ่อเขายิ่งมองผมไม่ดีกันอยู่แล้วไปพูดอย่างเงี้ยพ่อผมเดือดร้อนนะ
เออ เออ
หนักเข้าไปอีก มันย้ำน็อตผมก็อีกอ่าผมคิดเอาไงวะเนี่ย
เออ เออ
จบแดนนี้แน่เลยอ่าแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งก็สักล้นแวนกันแต่ไม่ออกแขนก็ลงมาเขาบอกสามคนที่มาเนี่ย แต่เขาลงมากับบ้านใต้นะ
อ่า
สามคนที่ลงมา
แต่แต่เขาไม่ใช่คนใต้นะ
ไม่ใช่คนใต้เขาบอกสามคนที่ลงมาเนี่ยใครยานนาวามั่ง
อ่า อือหือ
โอ้โหตอนนั้นถ้าผมมีบัตรประชาชนผมจะให้ดูเลยผมนี่ร้อยเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เพื่อจะหลุดจากไอ้ตรงนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือยานาวาเออเออ
ใช่ผมก็บอกว่ายกมือผมในยานนาวาเขาบอกเดี๋ยวอยู่กับผมผมก็บอกผมมีคู่คดีมาด้วย
อืม
ผมบังแกได้คนเดียว
อือหือ
ผมมองหน้าเพื่อนผมบอกไม่เป็นไรครับผมอยู่กับเพื่อนได้
อืม
โอ้โหเพื่อนสองคนรักผมมากเลย
คือตอนนั้นเราก็พร้อมเจ็บตัวแหละเพราะมันทิ้งกันไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่แล้วก็พอผมอยู่กับเพื่อนมากทีนี้ก็มีรู้สึกว่าตอนนั้นที่ผมมามารู้พอผมอยู่แล้วผมรู้นะคนที่ลงมาก็มีหลงชาติลงมา
เออ
หลงเอียดลงมาหลงดุก
มารู้จักชื่อเขาทีหลังอ่า
ใช่ใช่แล้วก็มีคนคนทีนี้ล้นแวเลยล้นแบบล้น
ไอไอตอนที่นั่งอยู่นี่นะพอพอเพื่อนคนนั้นบอกว่าเอาอาจารย์มาอยู่ด้วยอาจารย์บอกไปไม่ได้บอกไปคนเดียวไม่ได้ฉันไม่มีเพื่อนฉันทิ้งไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่
ชายหนุ่มรูปงามที่สักลายเต็มตัวเดินลงมาอีกคนนึง
ใช่แล้วผิวขาวเดินลงมาแล้วสูงโปร่งเดินลงมา
สักลายขนาดนี้เลยนะเต็มตัวล้นเลยนะ
ใช่เต็มข้างหลังนี่หลังท้ายทอยเขาโกนหัวนะสักพระพุทธจารย์โต
อือหือใครคนนี้คือใคร
คือเท่ง
เอ้า
โอ้โหผมจำไม่ได้เลยทีแรกมาปุ๊บเท่งเขาเดินลงมาดูเอ้าผู้ใหญ่เขาบอกอ่าสำเนียงเขาเหนือเอ้าผู้ใหญ่ผมบอกเอ้าเท่ง
อืม อืม เออ
เขาบอกมาได้ไงก็บอกเนี่ยผมย้ายความผิดมาแล้วเท่งก็หันไปหากับหลวงชาติหลวงเอียดหลวงดุว่าถ้ามีปัญหาเกิดจากคนคนนี้หรือว่าสามคนนี้ผมรับผิดชอบเองบ้านใต้ก็สลายหายหมดเลย
อือหือ
ก็เลยอยู่
คือพี่เท่งเราเนี่ยพอหลุดไปสี่เนี่ยเขาไปเป็นซามูไรแล้วเขาไปหลุดโลกแล้วแบบสาดยาวเลยใช่ไหม
อ๋อ ใช่แล้ว
จนมาอยู่สองแล้ว
ใช่จนมาอยู่สองได้ยังไงไม่รู้นั่นแหละแผลนั้นใช่ก็รอดตอนนั้นบ้านฝั่งธนก็มีก็มีน็อตเป็นพ่อบ้านน็อตแล้วก็สวัสด์อ่าอ่าตอนนั้นนะอยู่ในยุคนั้น
โอ้โห รอดไปเลย ครับ อ่าอ่าตอนนี้นี่คือแดนสองนะ
ใช่
โอ้โหแล้วพี่ก็อยู่เอออาจารย์มีอยู่ในยุคเสือใหญ่ด้วยนะ
ใช่อยู่ในยุคเสือใหญ่ก็คือว่ายุคเสือใหญ่เนี่ย โอ้โหเขาอยู่กันน่ากลัวนะคู่คดีเนี่ยเขายังตีกันเองเลยอ่ะ
โอ้โห
คู่คดีอ่ะเขายังทะเลาะกันเองเลย แล้วก็บทถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปรื้อไปค้นพัสดุเขาแบบว่าแล้วของมันแบบไม่สวยอ่ะของกินมันเละเทะหรือว่าอะไรเนี่ย
อืม อืม
เขาชูเหล็กเลยนะชักเหล็กชูนะ
อื ม
เจ้าที่พอชักเหล็กชูเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดถึงการเป็นอยู่ของการราชทัณฑ์หรือว่าความบกพร่องอะไรนะ
อืม อ่าอ่า
พอเสือใหญ่ชักเหล็กชูเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำมันหันไปทางอื่นเหมือนอย่างกูไม่ได้เห็น
อืม
อยู่แบบนั้นอะ
สมัยก่อนมันมันมันความแบบไอ้นี่มันป่าเถื่อน
ใช่ ผมอยู่จนแบบว่า จู่โจมคอมมานโดเข้ามาก็คือว่า ในยุคนั้นน่ะมันมีแต่เรื่องมันโบกกันน่ะ
อืม
ยุคหินน่ะที่เอาหินใส่เสื้อแล้วก็ผูกเชือก
อืม สมัยก่อนเลย
อ่าแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงแล้ว
ใช่
ทุบกันน่ะอ่า
เออ
ก็จะมาลงกับเสือใหญ่มาลงกับแบบว่าคู่ดีเสือใหญ่เล็กเอสเคมะเดี่ยว ก็มองว่าเป็นตัวปัญหาเนี่ย ก็เรียกเสือใหญ่เข้าไปตอนนั้นน่ะหัวหน้าพยนต์เนี่ยเป็นผู้แดนอยู่
อืม
แต่ตอนหลังเป็นผู้บัญชาการเรือนจำอะไรใหญ่โตนะหัวหน้าพยนต์เนี่ยสามดาวก็เป็นผบแล้วในยุคผมอ่ะ
ครับ อืม อืม
หัวหน้าพยนต์เนี่ยก็เรียกเข้าไปพอเรียกเสือใหญ่เข้าไปคุยเสือใหญ่ก็ร้องร้องไห้นะแล้วก็พูดนะอะไรก็ผมอะไรก็ผมผมไม่เคยรู้อะไรแล้วก็ตบโต๊ะผบแดน พอตบโต๊ะผบแดนผบแดนนี่นั่งอย่างนี้เลยนะเจ้าหน้าที่สองหมอนี่อยู่อย่างนี้แล้วในบ้านเขาบีบอ่ะ
อืม
ในบ้านเขามาออหน้าประตูไม่ขึ้นห้องกันอ่ะ
เออ
ถึงเวลาขึ้นห้องแล้วไม่ขึ้นมาล้อมกันอ่ะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้จะเอาไงทีนี้เขาก็ออกหน้าฝ่าย
อืม
เขาทุบขวดไอ้เนี่ยขวดอะไรนะขวดโก้กาแฟ
ครับ
แล้วเอาใส่มือแล้วพันผ้าก๊อซออกไป
อืม
แล้วใส่แหวนใส่สร้อยใส่เฟอร์นิเจอร์ใส่เสื้อทหารใส่กางเกงยีนเดินออกไปหน้าฝ่าย
อืม
เจ้าหน้าที่ต้องเปิดนะ
อื
ไปปุ๊บไปคุยอะไรหน้าฝ่ายไม่รู้กลับเข้ามานี่เขากรีดตัวเองอะแบบเลือดนี่กรีดเข้ามา
อืม
พอเข้ามาปุ๊บ ช่วงเขาออกไปเนี่ยพวกผมขึ้นห้อง มีขึ้นไปสองห้องแล้ว
ครับ
พอเขากลับเข้ามาปุ๊บ เขาคุยกันยังไงผมไม่รู้นะ เล็กเอสเคก็มาบอกว่า เอานักโทษที่ขึ้นห้องลงมา
อืม
เจ้าหน้าที่บอกมึง โยธาตึกอะมึงไปตามมาเลยมึงเรียกลงมาเลย
อืม
ขึ้นไปสองห้องแล้วต้องลงมา
เออ
อ่าพอลงมาปุ๊บเล็กเอสเคก็ไหว้สี่ทิศเลย พรุ่งนี้เช้าแปดโมง พ่อบ้านทุกบ้านขอรวมตัวกัน
อืม
ผมมีเรื่องจะคุยพ่อบ้านทุกบ้านแล้วไหว้สี่ทิศขอบคุณครับขึ้นห้อง
อืม
ก็ปล่อยขึ้นห้องพอผมขึ้นห้องปุ๊บขึ้นห้องได้ประมาณสักชั่วโมงกว่ามั้ง แป๊บเดียวตะกร้าหวายมาเต็มเลยคอมมานโดอ่ะ
อืมอ๋อ
เอาหูคอมมานโดมาแบบน่ากลัวมากอ่า
สมัยก่อนนะเออ
มาถึง เอาลุกลุกลุกหน้าเข้ากำแพงปุ๊บอยู่ในท่านี้กันหมดเลยแบบว่าติดกำแพงกันหมดอ่ะเข้ามาเอาเสือใหญ่เล็กเอสเคและขาตัวแล้วคนมีอิทธิพลไปหมดเลย
อืม
ย้ายไปเลยเขาก็ไปเป็นสิบสองราศี
อืม
แต่ตอนที่อยู่ตอนนั้นยังไม่เป็น
อืมอ๋อพอย้ายไปไปถึงจะเป็นสิบสองแล้ว
ถึงไปเป็นสิบสองราศีอ่าแล้วก็มีคันเดียวกับผมที่ย้ายมาวสันต์
อ๋อ อืม
ย้ายมาคันเดียวไปติดสิบสองราศีกับเขาด้วย
ถ้าแล้วทำไมถึงกลายเป็นสิบสองราศีเป็นฉายาเป็นชื่อแก๊งทั้งที่เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้สนิทกันนะ
อันนี้ผมก็ได้ฟังมาหลายหลายหลายทางนะเขาว่าสิบสองเอ้ยแก๊งสิบสองราศีหรือพี่กฤษดาเป็นคนตั้งหรือใครกันเนี่ย
เออ ไอ้พวกมึงในสิบสองราศีทั้งที่มันก็ไม่ได้ถูกกันเนี่ยนะไม่ใช่แก๊งหรอก
ใช่ใช่ใช่เขาก็ไปเป็นสิบสองราศีรู้สึกว่าเป็นพี่กฤษดาพี่กฤษดา
เออ อ๋อก็เลยตั้งให้อ่า
อ่า
ยุคนั้นน่ะระบบพ่อบ้านเนี่ยโหดไหม
โหดครับผม เก็บยอดก็โหด
อือหือ
เก็บยอดก็โหดถ้าเกิดว่าเราอยู่บนห้องนี้นะการเป็นอยู่ก็คืออยากจะบอกน้องๆว่ามันลำบาก ถ้าเกิดว่า เราจะเอายาเส้นขึ้นห้องเนี่ยพ่อบ้านจะแบ่งให้อะคนละหน่อยคนละหน่อย
อืม
save กันเอาเอง
อืม
แต่ถ้าวันไหนเราเกม เราขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วเราขึ้นไปห้องนั้นมีเรามันจะแยกกันมันไม่มันจะไม่มีอิทธิพลที่จะอยู่รวมกันเป็นบ้านเดียวได้ด้วยความบีบของเจ้าหน้าที่ด้วย
อืม อืม
และนักโทษก็บีบ ถ้ามีคนลงมาบอกพ่อบ้านเราว่าเราไปขอยาบ้านนี้สูบหรือขอยาคนนั้นสูบลงมาโดนเตะเลย
อืม
แล้วเขาก็จะบอกว่ามึงไปขอได้ยังไง
อืมอืม
แล้วบ้านนั้นเขาจะมองกูว่าเลี้ยงมึงไม่ดีเหรอ
อืม
มันเป็นระบบนี้เลยนะ
อ่า
ขอยาสูบกันซีซัวไม่ได้นะ
อืม
ถ้าไม่มีเรายาล่มยาล่มก็คือจม
อืม
พอจมเนี่ยถ้าเกมยาเนี่ยรู้ไหมว่าหลังเขาทำไงเจ้าหน้าที่
ครับ
เขาโดดต่อยหน้านะ
โอ้โห โหด
โดดต่อยหน้าหงายเลยนะเกมยาเส้นเนี่ย
อืมอืม เพราะถือว่าแบบ save ขึ้นไปบนห้องเขาใช่ไหมเอ่อมันผิดกฎ
ใช อ่าถ้าเรายาล่ม เราขึ้นไปเนี่ยคือเราต้องนอนโหยไปเลย
อืม
รอเช้าอย่างเดียว
อืม
รอเช้าอย่างเดียวก็คือว่า ใครสูบก็สูบไปได้แต่มอง ถ้าเราไปขอปุ๊บมีคนไปรายงานว่าเอ้ยเด็กในบ้านมาขอยาอะไรเงี้ยจบเลย
อืม จบข่าวเลยโดนอย่างเดียวเลย
จบข่าวใช่ใช่
และอาหารการกินนะ
อาหารการกินก็โอ้โหแบบว่าลำบากนะถ้านกพิราบลงมาจอดเนี่ยในยุคที่ผมอยู่เนี่ยถามคนที่อยู่ในยุคนั้นนะนกพิราบลงมาจอดเนี่ยรองเท้านันยางเอยผ้าบงผ้าใบเป็นสิบสิบคู่อะ
อืม
ปลิวไปที่นกตัวนั้นอ่ะ
กินนกพิราบเลย
ใช่ ผมไปอยู่ <laughs> ผมต้องไปกินไม้ประดับอ่ะ อ่า
โอ้โห
ก็คือนกพิราบนี่อย่าอย่าได้ลงจอดสนามหญ้าเลยนะ
<laughs> มึงโดนเลย
ใช่ ถ้าลันเวย์มาปุ๊บแล้วลงจอดนี่คือว่านันยางไปหมดเลยเพราะที่โกที่นันยางสีขาวอ่ะนันยางนี่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บโดนคู่ไหนตัวไหนคือคนนั้นได้เออ
โอ้โห อ่าอ่า อ่าอ่าแล้วก็เอาไปทำกินใช่ไหมฮะ
ใช่เขาเอาไปทำกิน
โอ้โห
โอ้โหแบบอยู่แบบว่า โซโหมาก
สุดยอดสุดยอดอ่าขอจบตอนนี้ก่อนจบตอนนี้ก่อนในเรื่องของรอบแรกนะในเรื่องของเจอเท่งบ้านใต้สายบ้านใต้นะเดี๋ยวมาต่อตอนที่สองตอนที่สองเนี่ยผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวฝากท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามตอนที่สองนะครับ
โอเคโอเค ครับ